มาถึงซุปตาร์คนที่สองครับคุณพิชญ์ กาไชยครับคุณเชื่ออะไรพวกเขาได้ไหมห้าคนที่นั่งอยู่ตรงนี้
อ๋อพี่บอยได้อยู่พี่บอยได้อยู่ ไม่ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง
วันนี้มีสองบอยนะคุณต้องเรียกไว้นะ
อะไรวะ ตัวช่วยนี่ตัวช่วย
สำหรับคำใบ้ของนักร้องหลังกำแพงหมายเลขสองครับเดี๋ยวผมจะมีป้ายทั้งหมดสามป้ายและคุณจะได้ดูทุกป้ายเลยหลังป้ายจะมีเงาของเขาเลย เวลามีตัวเลขให้เลือกเนี่ยคุณถนัดไหมเวลาต้องเลือกเลข
เพื่อนเพื่อนเลือกให้
ปกติเพื่อนเลือกให้
ใช่
อ่างั้นเขา
เลือกให้สักเลข
เดี๋ยวผมเลือกให้นะครับ หมายเลขหนึ่งครับ
ครับผม
เอาเรื่องจริงมาเล่นกันมั้ยเนี่ย
เฮ้ย
มอเตอร์ไซค์
เหมือนแบบสี่สูบอะไรอย่างงี้ป่ะพวก
โอ้ยสี่สูบแก่ว่ะ
สี่สูบ
อยู่เท่าไหร่อ่ะ
บิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์ใช่ป่ะ
ใส่หมวกด้วยใส่หมวก
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงครับผู้หญิง
ผมยาว
ผู้หญิงขี่บิ๊กไบค์ใครบ้าง
พี่บุ๋มปนัดดา
พี่บุ๋มปนัดดา
พี่แคทริยาอิงลิช
แคทริยาอิงลิชใช่
พลอยชมพู
เขาขี่บิ๊กไบค์ด้วยเหรอ
ดูลุคแล้วแบบอาจจะไปนั่งถ่ายเฉย
ๆอ๋อ
อ๋อคือ
แต่ก็เหมือน
คืออาจจะไม่ได้ขี่คือฉันไปถ่ายเฉยๆฉันเจอมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเหรอ
ยืมเขามาเท่ยืมเขามาเท่
นี่คือรูปแรกครับถ้างั้นไปที่หมายเลขต่อไปเลยแล้วกันเนาะ
น่าเลยสองเลยสองเลย
สองเลยครับเรียงไปเลยครับหมายเลขสองเปิดครับ
เฮ้ยขี่ม้าด้วย
ขี่ม้า
นี่เขาถนัดขี่นะคะเนี่ย ส่งช้ากอง อุ้ยจริงๆมานี่นางเอกเขาขี่ได้หลายคนนะแบบ
อ่าใช่เวลาเล่นละครเนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
พิชรู้จักใครที่ขี่ม้าบ้างไหมพิช
ไม่ช่วยเลยครับอันนี้
ไม่ช่วยครับแผ่นป้ายสุดท้ายครับหมายเลขสามเปิดครับ รูปที่สามเฮ้ย
เฮ้ย
ดูเหมือนพวกแบบวงไอดอลอะไรประมาณนี้ป่ะ
กางเกงขาใหญ่ๆอะไรเงี้ย
โพสท่าเหมือนทาทายังสมัยก่อน
ใช่ใช่
เหมือนมัดจุกผมยาวๆ
พลอยหอวังไหมพลอยหอวังไหม
เฮ้ยแต่เขาเขาผมยาวเปล่า
อีกคนที่นึกถึงคือมิลลิ
อ้าวน้องมิลลิ
มิลลิก็อาจจะเป็นไปได้
นี่คือชื่อโดยประมาณที่เราได้ครับที่เหลือคือการจับเสียงครับพิชมั่นใจนะวันนี้ว่าเราจะทายถูก
ไม่คิดเลยครับ
ไม่คิดอะไรเลย
ใช่ครับ
มาสนุกเต็มที่
ใช่ครับ
วันนี้ร้องเพลงอะไรครับพิชครับ
ขอบใจนะครับ
ขอบใจนะจากแพรวคณิตกุลนะครับในเวอร์ชันของพิชกาชัยและนักร้องหลังกำแพงหมายเลขสองทายถูกครับถ้าพร้อมแล้วปรบมือ
ถ่ายเทเลอร์สวิฟต์อะไรอย่างงี้ไปเลยดีกว่ามั่วๆไปเลย
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
เออเคที่เพอร์รี่อะไรเงี้ย
โอ้ย
ให้มันจบๆไปเลยดีกว่า
นี่เขาหันหน้าแล้วเหรอ
ตอนนี้บอกเลยว่าเขายืนอยู่ตรงนี้และไม่ไม่ได้มีอะไรมากั้นพวกเราด้วยแต่เขาหันหลังอยู่และชุดแบบฟูฟ่องมากอะ
อยากได้อะ
อยากได้อยากได้ไปเล่นคอนเสิร์ตใช่ไหม
เปล่าใส่ให้แฟนดู
เมื่อกี้เมื่อกี้มันเหมือนผอผอผอแบบใส่ให้ดู แล้วก็แบบเออนึกขึ้นได้เอาแฟนดู
ขอโทษเดี๋ยวไม่สุภาพ
ชุดฟูฟ่องมากครับขอให้ทายถูกครับปรบมือครับพิชกาชัย
โอเค
เลย
แพลวมาเองเปล่า
เออว่าไอ้แป๋วนะ
ข้อความที่เธอเคยส่ง อะไรจะทำให้ฉัน แสดงถึงความเป็นห่วงและสนใจ เพิ่งรู้ว่ามันลำบาก ไม่เป็นตัวเธอใช่ไหม เหนื่อยไหม ต้องทำอะไรอย่างนี้
อย่าโทษว่าเธอจะผิด อย่าคิดว่าเป็นเรื่องร้าย อย่ากลัวถ้าเธอจะปล่อยมือฉันไป กลับไปเป็นเธอคนเก่า เก็บความทรงจำนี้ไว้ ได้ไหม ฉันขอให้เป็นอย่างนั้น
อย่ายื้อให้เหนื่อยใจหากเธอไม่เป็นตัวเอง อย่าฝืนทนต่อไปอีกเลย เพื่อให้เรารักกัน
ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจ ตัวเองขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีสุดแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่งที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กันแค่นั้นก็ดีมากมาย
ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจตัวเอง ขอบใจนะฉันรู้เธอทำดีที่สุดแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่ง ที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย
Taylor Swift ครับ Taylor Swift
เทเลอร์สวิฟ ไอพิษรายการจะต่อค่าตัวเลยมึงจะบ้าเหรอไปจ้างเทเลอร์สวิฟ
อ๋อ อ๋อโทษทีโทษทีโทษที
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ห้าคนนี้เริ่มบอกอะไรครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยปลอมอันเนี้ยปลอม
อันนี้ผอมคนนี้โกหกเก่งโกหกเมียก็เก่ง
จริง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 
พี่พี่มานั่งนี่ดีกว่าผมไปละ
คุณ
รออยู่ก่อนพี่อยู่ก่อนอยู่ให้กันมันว่าก่อนพี่
อยู่ก่อน เออ
อ่าเรื่องเป็นนักร้องผมว่าเป็นนักร้องอยู่แล้วเป็นนักร้องอยู่แล้ว
เป็นนักร้องแน่ๆเป็นยูทูบเบอร์ครับ
ยูทูบเบอร์ ยังโสดยังโสด
เป็นยูทูบเบอร์ยังโสดอยู่อย่างนี้ถือว่าเป็นสเปคเราไหม
ไม่มีใครเป็นสเปคผมอีกแล้ว
นี่ทำไมดูลวงลวงแบบแทงกันตลอดเวลา
โอ้ เนาะ
เออ
มีรูต้องแทงแทงไว้ก่อน
อย่าเผลออ่ะพร้อมแทง
ไม่มีใครรักใครเลยอะ
เป็นยูทูบเบอร์ครับและยังโสดอยู่
เป็นยูทูบเบอร์
โอ้โหสวยแน่นอนสวย
สวยครับ
ตลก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 
อืม
มีมีตัวบอกมุก
เฮ้ย เราช่วยเขาอีกเหรอ
มีตัวบอกมุก
เป็นนักร้องไอดอลน่ะเอางี้ดีกว่า
นักร้องอะมันจะไม่มี feel แบบมอเตอร์ไซค์แบบขี่ม้า
อ่า
นี่มันดารา
แต่นักแสดงสมัยนี้ร้องเพลงดีมากนะ
ใช่ไง
ใช่
แล้ววิธีการร้องแบบเนี้ยคือมันเป็นเทรนด์เพราะฉะนั้นคือไม่ใช่นักร้องเป็นดารา
จิ้มลิ้ม ทะเล ปลาหมึกลวกจิ้ม
อะไรเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมา
เหมือนหิว
จบไปตั้งแต่ตรงเมื่อกี้มันดีละ
แล้ว
<laughs> ไม่น่ามีปลาหมึกเออพูดแล้วหิวเลย
คือนึกชื่อไม่ออกแต่คุ้นมาก
เขาเป็นตลกคนเนี้ย
เล่นซีรีส์ด้วย
แต่เขาเกิดจากภาพยนตร์นะ
เกิดเกิดที่โรงพยาบาลค่ะ
อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย
ดีดีดีอันนี้ดี
ตั้งแต่ปลาหมึกลวกจิ้มเมื่อกี้เลย สงสัยเธอจะมาช่วงดึก
ขอร้องใหม่อีกรอบได้ป่ะ
<laughs> เออเอาไหมเอาอีกรอบไหม
สวัสดีครับ
ยังไม่มีแฟนค่ะ
เขาไม่ได้ถาม
สวัสดีค่ะ ชิน
อายุเท่าไหร่ครับ
อ่าคิดว่าอายุเท่าไหร่คะ
อ่าถามกลับด้วยคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่
ตอนแรกคิดว่าไม่เกินยี่สิบห้าแต่รู้ฟังจากที่เขาคุยเนี่ยเหมือนประสบการณ์เยอะกล้ากล้าต่อกล้าต่อล้อต่อเถียงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
ครับ แก่งกล้าอยู่เหมือนกันนะอ่า คิดว่าน่าจะเกิน
คิดว่าน่าจะเกินแต่ไม่เกินสาม
พี่ชอบเด็กกว่าหรือว่าโตกว่าค่ะ
โอ้พี่ไม่ติดอยู่แล้วถามพี่
ไม่ต้องโยนมากูมีลูกแล้ว
โอเคโอเคโอเคโทษโทษทีโทษทีแซวครับแซว
งานนี้ต้องเอาใจช่วยคุณพิชญ์ กาไชยว่าเขาจะทายชื่อนักร้องหลังกำแพงถูกหรือไม่ ช่วงหน้ากลับมาลุ้นพร้อมกันครับ